สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สิมาสอนวิธีรีดผ้า รีดกระโปรง แม่บริรีดครับพ่อรีด ตอนแรกนี่ เขาเอา กระโปรง มาจับกีบมันครับ นี่กีบกีบ ถ้าได้กีบแล้วปุ๊บ แนวสีดน้ำสีดลงไปเลย
Wow.
น้ำยาอัดกีบ สีดลงไป ส่วนเตารีด ปั๊บอย่าเห็นห้อนหลาย ให้ความร้อนพอเหมาะ อ่ะโอเค จากนั้น จับกีบเรียบร้อย น้ำยาฉีดเรียบร้อย ในเวลารีดครับบัดนี้ ครับ กีบให้คม ปื๊ด เห็นบ่ครับ ถ้าเกิดบ่มีน้ำยา อัดกีบ บ่เรียบครับอุ้ยไม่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 นี่ลืม <laughs> เกือบไหม้กระโปรงครับ โอ้ยเกือบโดนป้อย อ่ะแล้วปุ่นี้ปุ๊บฟังพี่บัดนี้ ดิมนี่เอาเก่าตัวนี้รีดเตารีด ความร้อน ระดับปานกลางถึงร้อนมาก ถ้าร้อนหลายๆผ้าสิตายสีครับ สำหรับ พ่อบ้านท่านใดบ่ฮู้การใช้เตารีด ให้ inbox มาถามผมเด้อ ว่าการใช้เตารีดการรีดผ้ารีดแพรรีดกระโปรงรีดเสื้อผ้า ให้ลูกสาวให้เมีย รีดจังใด ผมสิแนะนำอย่างละเอียด ทุกขั้นตอนครับ ผมนี่รีดซุมื้อ ของเจ้าของนี่ บ่ได้รีด ต่อไปเรามาเบิ่งการรีดเสื้อ ขั้นต่อไป มาแล้วครับเสื้อ เสื้อนักเรียน ขั้นตอนต่อไป การรีดเสื้อนักเรียนให้ลูกสาว บ่มีหลายครับบ่มีอย่างหลายไม่มีอะไรเยอะ เหมือนเดิมครับจับผ้ามาฉีดน้ำแป๊บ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 ให้ทั่วผ้า ซะก่อน แล้วก็ เราจะรีด ตรงเสื้อนี้ก่อน ตรงนี้ครับตรงนี้ รีดตรงนี้ก่อนครับ เอาแขนเสื้อใส่มุม ตรงปลายเตารีดโต๊ะเตารีด จัดผ้าให้เรียบและตึง น้ำยาแป๊บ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  ให้ทั่ว เตารีดเหมือนเดิมครับอย่าให้ร้อนนะครับเสื้อ ปานกลางถึงเล็กน้อย แล้วก็รีด ครับ นะครับ เข้ามาดูเลยครับว่าผมรีดเรียบขนาดไหน เข้ามาดูเลยครับพี่น้อง เข้ามาดูใกล้ๆครับ จากไม่เรียบดูนะครับ ความร้อนปานกลาง ระดับตัว C ถึง D เห็นไหมครับ รีดเสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ เรียบเป็นกีบ โอ้ยกีบกีบคมบาดมือเลยครับ กีบอย่างมีดโกนเลย คมมากเห็นไหมครับ เรียบกิ๊บ อ่า จากนั้น มาดูตรงขอบเสื้อ ขอบเสื้อ ขอบเสื้อ ตรงนี้ ขอบเสื้อครับ ขอบเสื้อตรงนี้ ปั๊บ ขอบเสื้อเขียน เหมือนเดิมน้ำยาอัดกีบ ปั๊บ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  เน้นตรงที่ขอบนะครับ แล้วก็เตารีด รีดเลยครับ อ่ะมาดูครับ มาดูความคมของกีบเสื้อ อ่ะครับ เข้ามาดูเลย คมขนาดไหนครับ คมอย่าง มาก คมเหมือนมีดโกนเห็นไหมครับ นี่นะครับ ฝีมือขั้นเทพในการรีดผ้า ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ